สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีนะฮะยามเย็นวันนี้พี่นะฮะเรามีวัตถุลงวัตถุมงคลนะครับยุ่นยอดนิยมมาแบ่งปันพี่น้องอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้หากชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรและ ID ไลน์ได้เลยนะครับพี่ๆนะ เดี๋ยวนี้ครับเรามาดูรายการที่1กันเลยครับ รายการที่1ครับมาเป็นรุ่นคงกระพันครับวันนี้มาเป็นรุ่นคงกระพันพี่รายการที่1ครับนี่ นะครับเป็นรายการนี้ฮะเนื้อทองผิวฝาบาทนะครับลงยาขาวลงยาจีวรเจาะห่วง ใส่พร้อม สร้อยขึ้นคอครับนี่นะพร้อมขึ้นคอเลยครับรายการนี้พี่ นี่ฮะรายการนี้เลยแกะให้ดูเลยครับนี่ นะครับพี่เอาไปคล้องได้เลยนี่ฮะเอาไปคล้องเลยนะครับนี่ นะฮะสวยๆอย่างนี้พี่เอาไปคล้องใช้ได้เลยนะครับรายการนี้พี่นะครับขอเปิดแบ่งปันนะครับในราคาเบาๆพี่นะครับ400 บาทนะฮะ ไม่ขายครับผมขาย350รวมส่งนะเป็นไงพี่เอาพร้อมใช้อ่ะพี่ไปซื้อสร้อยนะ เป็นร้อย นะครับเป็นร้อยกว่านะผมบอกเลยนะพี่เนาะนะฮะแต่ที่พี่เคยซื้อสร้อยอยู่รู้อยู่นะพี่เนาะรายการนี้เอาไปครับ350ปลดจัดส่งฟรีครับรายการที่1ครับ ต่อมาเป็นรายการนึงครับเป็นเนื้อนี่ฮะ เลขคนเบอร์19198180นี่น่าจะเป็นมหาชนวนผิวรุ้งนะฮะรายการเลขคนอะไรพี่73โอเค นะครับรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนผิวรุ้งครับอันนี้ไม่ใช่รอยนะอันนี้คือมวลวันณะผิวนะฮะ วันณะผิวนะแต่ละเนื้อจะไม่เหมือนกันนี่ฮะเลขคนเบอร์180ครับรายการนี้เลขคนเบอร์180นี่ฮะ นี่ฮะเอาไปใช้ได้เลยนะครับรายการนี้ครับ350 บาทเช่นเดียวกันครับนะพร้อมสร้อยเลยนะครับ350 บาทครับรายการที่2ต่อมาเป็นรายการที่3ครับโอ้โหพี่นะเหรียญคงกระพันนะพี่เลข code number 4นะฮะรายการนี้เลข code number 57นะฮะ นะเลข code number 57นะครับใช่ไหมพี่นี่ เลข code number 57เหรียญใหญ่ๆเลยพี่นะครับเหรียญใหญ่พี่นะพี่ดูนะพี่ดูมือผมใน3 นิ้วอ่ะ นะฮะดูพี่ เหรียญใหญ่ๆอย่างนี้ครับลงยาเขียวเหนียวซับครับ หน้าคมๆพี่ นะฮะหน้าคมๆแบบนี้ครับ นี่ฮะโอ้โห นะฮะเหมือนมหาชนวนลมดำเลยนะพี่นะ รายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่250 บาทครับรายการที่3ครับ ต่อมารายการที่4ครับนี่รายการนี้เนื้อทองแดงมันปูครับลงยาธงชาติลงยาจีวรครับเลข code number พี่49ครับรายการนี้เลข code number 49ครับนะเอาไปพี่250 บาทครับรายการที่4ครับนะฮะ ต่อมารายการที่5ครับรายการที่5มาเป็นเนื้ออัลปาก้าโอ้โหนะอัลปาก้าลงยาส้มลงยาจีวรเหลืองครับนะเลข code number ฮะ เลข code number พี่43ครับโอ้โห นะฮะสุดเลยพี่รายการนี้สุดเลยฮะ เลข code number 43ครับนะฮะ สวยๆครับอัลปาก้านะครับผมขอนะฮะ300 บาทรวมจะส่งพี่ค่าจะส่งก็50-60 บาทแล้วนะพี่เนาะรายการนี้ขอ300 บาทนะครับรายการที่5นะครับ ต่อมารายการที่6ครับเป็นเหรียญหลวงปู่บุญมารุ่นชนะจนนะฮะเป็นรุ่นชนะจนในรายการนี้นะฮะเป็นรายการเพ้นเสมือนจริงนะฮะเป็นรายการเพชรเสมือนจริงนะฮะเลขค้นเบอร์40นะฮะผมไม่แน่ใจเป็นเนื้อนวะหรือเป็นอะไรผมจำไม่ได้เลยนี่ฮะเป็นแน่ใจนะฮะอ๋อเนื้อตะปูสังขวนอนโอเครายการนี้เนื้อตะปูสังขวนอนนะครับเปิดแบ่งปันเฉพาะ EP นี้ครับพี่ นะครับรายการเพ้นเสมือนจริง400 บาท400 บาทเท่านั้นครับเพ้นเสมือนจริงพี่รายการนี้รายการที่6นะฮะต่อมารายการที่7ครับเป็นรุ่นยอดนิยมครับนะเป็นพิมพ์เดียวกับพระพุทธเจ้า10 ชาติของหลวงปู่มหาศิลาแต่รุ่นนี้ชื่อรุ่นรวยยั่งยืนครับรายการนี้เป็นเนื้อ นี่ฮะเหมือนเนื้ออัปปาก้าเนื้ออาบเงินนะฮะเลขค้นเบอร์114ครับรายการนี้เป็นเพชรเสมือนจริงหลวงปู่เต็มองค์ฮะรายการนี้เป็นเพชรเสมือนจริงหลวงปู่เต็มองค์ครับเปิดแบ่งปันพี่น้องอยู่ที่500 บาทนะครับรายการที่เปิดไปที่500 บาทนะครับเหรียญยืนนะฮะรวยยั่งยืนครับรายการที่7นะครับ นะฮะ ต่อมาเป็นรายการที่8ครับ นะครับมาลุยกันต่อพี่ชายครับรายการที่8ครับรายการนี้ก็เป็นเพชรเสมือนจริงหน้าหลังนะครับนะฮะพี่เห็นตรงฟ้าไหม นะฮะตรงฟ้าๆนะครับเราจะใช้ไฟ black light นะครับจะเป็นเรืองแสงออกมานะฮะจะเป็นสะท้อนแสงออกมาพี่รายการนี้นะฮะ นะครับเปิดแบ่งปันพี่น้องนะครับหน้าหลังเปิดแบ่งปันพี่น้องที่800 บาทนะครับรายการนี้เปิดแบ่งปันพี่น้องที่800 บาทครับรายการที่8ครับ นะครับมาลุยกันต่อพี่ชายรายการถัดไปองค์ถัดไปพี่ รายการนี้ครับเป็นเหรียญยืนผิวลุ้งนะทองแดงผิวลุ้งอย่างนี้พี่ เดือดเดือดครับเลขค้นเบอร์370เนี่ยรายการนี้เลขค้นเบอร์370นะครับนะทองแดงผิวลุ้งนะองค์นี้ได้350 บาทครับพี่นะครับเหรียญสวยๆอย่างนี้ครับนะรวยยั่งยืนครับรายการนี้ครับยังสวยพี่รายการที่9ครับนะฮะรายการนี้ฮะ เมื่อกี้รายการที่8นะครับต่อมารายการที่10ครับ รายการที่10ครับรายการนี้เป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับหน้ากากเงินเต็มองค์นะฮะหรือหน้ากากเงินเต็มแผ่นครับเนี่ยฮะนี่คือหน้ากากนะฮะครอบเลยครับเหมือนงานฉลุเนี่ยฮะ หน้ากากเงินเต็มแผ่นพี่เลขคนเบอร์18รวมกันที่9นี่ฮะ เลขคนเบอร์18รวมกันที่9ครับรายการนี้ก็น้องขอแบ่งปันพี่ ที่500 บาทนะครับขอแบ่งปันพี่ๆที่500 บาทนะครับเนี่ยฮะรายการนี้ รายการที่10นะครับ ต่อมารายการที่11ครับนะฮะเป็นไข่มุกนะฮะนี่เขาเรียกว่าไข่มุกแห่งชัยภูมิครับนะเป็นเนื้อลมดำลงยาขาวครับพี่ชายนะครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องอยู่ที่350 บาทนะครับเลขค้นเบอร์พี่117ครับ นะครับปกติอยู่ 400-500 นะพี่นะได้เบาๆก็แบ่งมาเบานะพี่เนี่ย ไปขอมา แบ่งพี่น้องมาเบากันไปนะฮะ นะฮะเท่าทุนหรือขาดทุนไม่รู้พี่ <laughs> เดี๋ยวไม่ดูทุนนะพี่โทษที รายการนี้นะครับนะเปิดแบ่งปันที่400 บาทนะครับขอ400 บาทนะเท่าเดิมนะลืมไปว่าอันนี้300นะทุนมาแพงไหมรายการนี้400 บาทนะครับเดี๋ยวจะจับคู่เนี่ยค่อยว่ากันพี่นะลดให้นิดหนึ่งนะฮะรายการนี้ขอ400 บาทนะฮะไข่มุกแห่งชัยภูมิครับรายการนี้ฮะ นี่ฮะต่อมารายการที่12ครับรายการนี้เป็นเนื้อเงินครับ นี่ฮะที่พี่เห็นเนี่ยไม่ใช่รอยเปื้อนเลยครับเป็นรอยน้ำนะฮะน้ำว่านนะฮะนี่ครับ เลขค้นเบอร์114นะครับเนื้อว่านเนื้อเงินนะฮะแช่น้ำมันเสือครับนะนี่ น้ำมันเสือจากพิธีพี่บอยท่าประจันนะครับที่พุทธาภิเษกเหรียญ ปิดตาพังพการนะครับวาระใหญ่นะพี่นี่ ครับนะแช่น้ำมันว่านนะครับนี่ ใครรับนะครับเนื้อเงินเดี๋ยวผมเลี่ยมให้ฟรีด้วยเลยนะครับเลี่ยมให้ฟรีเลยองค์นี้1,400 บาทนะครับองค์นี้ 1,400 บาทนะครับรายการที่12นะครับ ต่อมารายการที่13ครับนะเป็นพิมพ์เดียวกับสาริกาลิ้นทองนะฮะของหลวงปู่บุญหลวงปู่มหาศิลาครับนะเป็นพิมพ์เดียวกันเลยเนี่ยรายการนี้นะฮะเป็นรายการแรกนะครับนะเลี่ยมกรอบพร้อมใช้งานเลยครับรายการนี้ นี่ฮะสวยๆครับนี่ฮะ นี่ฮะเลขค้นเบอร์54ครับ นี่ฮะ สวยๆครับพี่ชายครับสวยๆเลย นะครับ รายการนี้ฮะนี่ นะครับ รายการนี้ต่อโค้ดนะมะพะทะนะครับนี่ รายการนี้ฮะ เปิดแบ่งปันพี่น้องอยู่ที่600 บาทนะครับพร้อมกรอบพร้อมใช้งานเลยนะครับขอ600 บาทพร้อมน้ำมันว่านด้วยนะฮะแช่น้ำมันเสือด้วยนะฮะ นี่ฮะแช่น้ำมันเสือเสาห้า นี่ฮะ ต่อมาพี่รายการที่14ครับ รายการนี้นะฮะต่อโค้ดนี่นะฮะณชาลิตินะครับนี่รายการนี้ต่อโค้ดณชาลิตินะครับเลขค้นเบอร์56นะฮะเนื้อมหาชนวนนะฮะแช่น้ำมันเสือเสาห้าครับ เลี่ยมพร้อมใช้ครับ600 บาทนะครับ เลี่ยมพร้อมใช้งาน600 บาทนะครับนะวันนี้ นะฮะรายการที่14นะครับ ต่อมารายการที่15ครับโอ้โหรายการนี้เนี่ย นะฮะฝังพลอยฝังเพชรด้วยนะฮะกรอบสวยๆเลยพี่ชายเลขค้นเบอร์หมายเลข8ตัวเดียวหลักเดียวครับหมายเลขรวยครับ รายการนี้เป็นแบ็คไลท์เสือหรือเปล่าพี่นี่ฮะ เพ้นเสมือนจริงฝังพลอยนพเก้านี่ครับเพ้นเสมือนจริงฝังพลอยนพเก้า นี่ฮะ รายการนี้ขอเปิดแบ่งปันที่800 บาทนะไม่ได้ค้นเบอร์หมายเลข8ขอที่800 บาทครับรายการที่15ต่อมารายการที่16นะฮะขออนุญาตแกะเพื่อได้รับชมความสวยนะครับ รายการนี้ครับเป็นรายการที่16ครับนะโอ้โหลงยาเขียวเหนียวซับครับ นี่ฮะ มหาจักรพรรดิเลขค้นเบอร์หมายเลข1ตัวเดียวด้วยครับ เลขค้นเบอร์หมายเลข1ตัวเดียวครับนะอาบทองลงยาเขียวเหนียวซับนะหมายเลข1ตัวเดียวผมขอ450 บาทปิดให้ครับนี่ฮะรายการที่16นะฮะ ต่อมารายการที่7ครับเป็นอาบทองเหมือนกันแต่รายการนี้เป็นลงยาแดงไม่ฝังพลอยครับ รายการนี้ไม่ฝังพลอยนะครับ นะฮะ รายการนี้ไม่ฝังพลอยนี่ครับ โอ้โห รายการนี้ไม่ฝังพลอยพี่เลขโค้ดเบอร์50เนี่ยรายการนี้ไม่ฝังพลอยพี่นะขอแบ่งปันพี่น้องที่350บาทครับ ขอแบ่งปันพี่น้องที่350บาทครับนะลงยาแดงนี่ฮะรายการนี้ครับนะ รายการที่17นะครับต่อมาเป็นรายการที่18ครับรายการนี้เป็นแบ็คโรเดียมลายทองครับนะหรือเรียกว่า 2K ครับนะฮะนี่ รายการนี้ฮะฝังเพชรด้วยนะครับนะฝังเพชรด้วยจะสร้าง30เหรียญบนโลก นะครับมาดูเลข code number พี่ เลข code number หมายเลข3ครับ นี่ฮะ เลข code number หมายเลข3สร้าง30องค์ในโลกนี่ฮะ โอ้โหสวยๆเลย รายการนี้ขอแบ่งปันพี่น้องที่450บาทครับ รายการนี้ขอแบ่งปันพี่น้อง450บาทครับพิเศษ EP นี้เลยนี่ครับรายการนี้ขอ450บาทครับรายการที่18ครับ ต่อมาเป็นรายการที่19ครับรายการที่19เป็นลวงนาคาครับนะเป็นเนื้ออัลปาก้าซาตินลงยาแดงครับรายการนี้ขอเปิดแบ่งปันพี่น้องนี่ครับที่300บาทนะฮะเลขค้นเบอร์36ขอ300บาทนะครับ ต่อมาเป็นลงยาเขียวครับในรายการที่20ครับลงยาเขียวเหนียวซับเนื้ออัลปาก้าซาตินเลขค้นเบอร์47ครับรายการนี้ขอ300บาทครับรายการที่20ขอ300บาทครับนี่ฮะ สวยๆเลยนะครับ19 20ต่อมารายการที่21ครับ รายการที่21นะครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงครับด้านหลังจานมือหลวงปู่นะเลขคุณเบอร์39ครับนะหน้ากากทองฝาบาทหน้ากากทองเหลืองนี่เองลงยาแดงแรงฤทธิ์ครับรายการนี้รายการที่21นะครับรายการที่การ21นะฮะขอ300ขอ400บาทนะครับหลังจานมือนะครับนะขอ400บาทนะครับ นี่ฮะรายการ21นะครับ400บาทนะครับต่อมารายการที่22ครับ รายการที่22ครับเป็นดวงนาคานะครับเพ้นเสมือนจริงนะครับนะชุบแบ็คโรเดียมลายทองนะฮะและก็เงินอีกครับแบ็คโรเดียมลายทองเงินครับนะฮะพญานาคทองนะครับยันด้านในเป็นสีเงินครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลข6ตัวเดียวหลักเดียวครับรายการนี้ผมขอแบ่งปันพี่น้องที่500บาทนะครับเท่านั้นผมขอ500บาทเท่านั้นผมปิดให้เลยเฉพาะ EP นี้นะหมดแล้วหมดเลยครับใน EP นี้เป็นรวมเกจิคณาจารย์ชื่อดังมากมายครับ นี่ฮะเอาไปพี่ชายรายการนี้ฮะ นี่ฮะ รายการ22นะครับ500บาทนะครับ ต่อมารายการ23ครับรายการนี้เป็นรายการจองเป็นเนื้อตะกั่วหน้ากากทองแดงผิวไฟครับเลขโค้ดเบอร์113ครับรายการนี้200บาท นะฮะรายการนี้200บาทราคาเดิมครับ นี่ฮะมีค่าจัดส่งนะครับ50บาทนะครับ ต่อไปเป็นรายการจองอีกหนึ่งรายการครับ รายการ24ครับรายการจองหนึ่งรายการครับเป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารนะฮะ เลขของเบอร์155ครับรายการนี้ขอแบ่งปันพี่น้องที่200บาทค่าจะส่ง50ครับ ถ้าเอาคู่กันเหลือแค่400ครับพี่นะถ้าเอาคู่องค์นี้เหลือแค่400ถ้าเอาคู่กันปุ๊บพิเศษเลยเหลือ350 2องค์ไหมไม่ให้ไม่ได้ได้องค์ละ200ครับพี่นะพิเศษแต่ราคาเดิมพี่นะไล่ราคาเดิมครับองค์ละ200บาทถ้าเอายกคู่นี่ครับ ต่อมาเป็นรายการ25ครับรายการ25เป็นหลวงปู่มารุ่นเจ้าสัวพันล้านนะครับเป็นเนื้อตะกั่วติดจีวรหลวงปู่ด้านหน้าด้านหลังฝังตะกรุด3ดอกนะตะกรุดเงิน3ดอกเลขโค้ดเบอร์64ครับเลขโค้ดเบอร์64ฝังตะกรุด3ดอกรายการนี้ขอแบ่งปันพี่น้องที่400บาท รายการนี้ขอแบ่งปันพี่น้องที่400บาทนะครับรายการ25ครับ ต่อมารายการ26ครับเป็นตะกั่วติดจีวรนะต่อ9รอบนะจมูกโดนนิดนึงนะฮะจมูกโดนนิดนึงเลขโค้ดเบอร์63นะครับจมูกโดนติดจีวรหลวงปู่ด้วยพี่แต่จมูกโดนไปนะครับขอแบ่งปันพี่น้องจริงนะฮะ ขอแบ่งปันพี่น้องเท่าทุนนะครับขอคนที่รับได้ นะฮะขอ250ผมปิดให้เลยขาดทุนด้วยนะครับขาดทุนค่าส่งไม่เป็นไรพี่นะฮะ สำหรับวันนี้ครับมีแบ่งปันประมาณ26รายการนะฮะหากชอบถูกใจกันไหนสามารถ ติดต่อได้ที่ ID Line ได้เลยนะครับวันนี้ก็ฝากขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยครับขอบคุณมากครับ